สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะแล้วก็ครั้งแรกที่มาอยู่เยอรมันเนาะจ้ะในรอบ 14 ปีนะคะ จะไป ทัวร์ล่องเรือจากเพื่อนๆแล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือเป็น ธนาโดมนะคะ มีอายุ เป็นหลายร้อยปีจะเป็นพันๆจากเพื่อนๆและ Nam จะเอากล่องข้างหลังให้เบิ่งนะจ้ะซื้อไปล่องเรือกันนี่จะไปนั่งเรือสำราญ1อาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมาขึ้นเรืออยู่โดมเนาะจ้ะเรือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่จะคือ เฮานอนในเรือแล้วก็จะมีอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นโดมเนาะจ้ะเพื่อนๆเป็นเมืองเคิร์นนะคะ ส่วนให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ เป็นครั้งแรกนะคะประสบการณ์ชีวิตนะคะ จ้ะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือเป็นการ เช็คอินเนาะค่ะเข้าห้องนะคะ ในห้องนอนก็จะอันนี้คือเพื่อนๆนี่ขึ้นในเรือนะคะ เรือสำราญที่ Nam ถ่ายลงให้เบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ในรอบ14 ปีนะคะเพื่อนๆแล้วกันในรอบที่ ฝรั่งลาวอ่านครบรอบ 69 ปีจากเพื่อนๆก็เลยอยากมาล่องเรือนะคะ1อาทิตย์นะคะ ในห้องนอนก็จะมี What has Sudan What you have
Champagne.
แชมเปญนะคะ แล้วก็ที่นอนเนาะจ้ะเพื่อนๆ เผื่อมีผู้ใด สนใจนะคะเพื่อนๆแบบ ล่องเรือ กินในเรือล่องไปเรื่อยๆจ้ะ เรือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่จะล่องไป ฮอลแลนด์ด้วยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆจ้ะเพื่อนๆมีทีวีมีตู้เนาะค่ะแล้วก็ จะมีอาหารเช้า breakfast โชคดีนะคะเพื่อนๆยังเดือนNovember เนาะจากพฤศจิกาอากาศก็ยังบ่ทันดันหนาวแห้งปานใดจ้ะก็มีแสงแดดนิดนึงนะคะ บรรยากาศยามแลงของเมืองเคิร์ลจ้ะธนาโดมเนาะจ้ะเพื่อนๆ บ้านเฮาก็จะมืดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆแต่อยู่นี่ เวลาตอนนี้บ่าย เดี๋ยวด้วยจ้ะหน้าเบิ่งนาฬิกาก่อน บ่าย 3:30จ้ะเพื่อนๆแล้วหน้าหนาวอากาศลดลงนี่ อยู่นี่นะ แดดจะมีหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ หน้าหนาวมากก็จะมืดเร็วจ้ะ